ในลักษณะการประชุมถึงแม้ว่าจะเป็นห้องประชุมก็ตาม ในระหว่างที่ดื่มนะครับ
วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม
จะขออนุญาตให้เปิด คลิป
2568 พันตำรวจเอก
ที่ผมกับทีมงาน
ปรัชญา
ได้ตั้งใจทำ
ใบเตะ ผู้กำกับการสถานีเมืองนราธิวาส
ซึ่งหลายๆ คลิปเป็นกิจกรรมของ
ร่วมต้อนรับได้มีโอกาสพบปะกับผู้ทรงคุณวุฒิ
สภ. เมืองเรา เราเองไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ในการทำงานเท่าไหร่แต่ว่า
ข้าราชการบำนาญและนักธุรกิจ เพื่อร่วมดื่มกาแฟพร้อมกันในห้องประชุม
เราได้สรุป มาเป็น คลิปในระหว่างดื่มน้ำ
เพิ่มเครือข่ายกระชับมิตรเพื่อความมั่นคงและพันธมิตรที่ดีกับชุมชน
ดื่มกาแฟนะครับขออนุญาต ชมครับ
และผู้ทรงคุณวุฒิในวันนี้ บรรยากาศเป็นไปอย่างกันเองอบอุ่น ด้วยอัธยาศัยไมตรีของผู้กำกับคนหนุ่มไฟแรง อ่อนน้อมถ่อมตน ได้รับความชื่นชมจากผู้ทรงคุณวุฒิเกษียณอายุ ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้
ไอ้นี้โครงการที่ว่าเชิญพี่ๆนะครับต่อไปครับ
ที่ถามเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเขาว่า
พี่อิวนะฮะคุณสมโชติเสาศรีอ่อนท่านเป็น ประธานชุมชนละไม้พิษนะฮะมีกิจการที่ท่าน ดำเนินการหรือว่าประกอบอยู่หลายกิจกรรมกิจการฮะก็มีร้านฟิล์มฮะร้านถ่ายรูปมีโรงแรมพักซีนานะครับแล้วก็มีร้านน้ำชาที่ ผู้บัญชาจากภาคเก้าชอบมากินอยู่ วิลเลนแมนตรงปากซอยละไม้นะครับแล้วท่านที่สองนะครับก็คุณพ่อชัยศิลป์พุทธิชัยโรจน์นะฮะท่านเป็นเจ้าของร้านฟินันนะฮะ ก็ท่านที่สองนะครับคุณปัญญาแสงสีท่านเป็นรองประธานชุมชนอดุลนนท์นะครับ
ขอแสดงความยินดีรับ
ท่านที่สามผอ.ผมจะเรียกว่าพี่แดงนะครับคุณไพบูลย์ตันพิรัตน์นะครับเมื่อก่อนท่านเป็นประธานชุมชนคนรักในหลวงนะครับและท่านเป็นอดีตผู้ว่าการการไฟฟ้านะครับปัจจุบันก็ เป็นประธานชุมชนร่วมอุทิศคนที่สี่นะครับก็ผอ.สมชายวังศรีกุลนะฮะท่านเป็น รองประธานชุมชนละไม้อุทิศนะครับร่วมอุทิศนะ ห้านะครับท่านรองมานพนะครับวงเจริญนะครับและท่านที่หกนะครับคุณสมนึกเนื้อน้อยนะครับท่านเป็น เขาเรียกว่าประธานสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะครับและท่านสุดท้ายนะครับท่านผอ.กิติสิริไพวันนะฮะท่านเป็นประธานชุมชนอดุลตนนท์นะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะฮะที่ท่านกลับมาก็ท่านมีภารกิจ เป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดบางนาราด้วยนะฮะได้ช่วยงานวัดบางนาราแล้วก็ ชุมชนทั้ง9ชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานรองประธานหรือว่าคณะกรรมการชุมชนมาร่วมกิจกรรมกาแฟยามเช้าและ
ก็ ในส่วนของสภ.เมืองนะครับ ก็ขอให้พี่ๆฝาก สอดส่องตรวจตราการทำงานของน้องๆด้วยนะครับ ถ้ามีข้อ เตรียมยังไงเนี่ยแจ้งมาเราจะได้ปรับเพราะเชื่อว่า เจ้าหน้าที่เราเนี่ยมีตั้ง300กว่าคนซึ่งมันเยอะแล้ว ก็จะมีนอกกรอบกันบ้างก็ช่วยแจ้งเพราะบางทีเราเองอยู่นี่เราไม่ทราบเราต้องฟังจากชุมชนอีกทีหนึ่งนะครับในการปฏิบัติงาน นะครับเกี่ยวกับการใช้ให้ทางเราเหมือนที่พี่หวังบอกคือไปสาธิตในการปฏิบัติยิ่งดีเลยเราได้ซ้อมด้วยแล้วก็ทางนี้ได้รู้ถึง ขั้นตอนในการปฏิบัติด้วยเพราะว่า
ผมมองเป้าหมายชัดเจน
ก็เงียบไป
ลำบากแค่ไหนไม่เคยเกี่ยง
ไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่าน
และผมก็รู้ว่าอิฐก้อนเล็กจะกลิ้งด้วยใจไม่เอ็นเอียงผม
แต่ว่า เดี๋ยว เพราะว่า
ที่ใช้มอไซค์แล้วก็
มีเพื่อนแท้อยู่เคียงคอยอยู่ช่วยผมไม่เคยเปลี่ยนและหากเรานั้นเป็นเรือลำน้อยจะออก
อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะพยายามประชาสัมพันธ์ก็คือการ
เป็นนิมิตหมายดีที่
ทะเลต้องยอมเสี่ยงเมื่อผมมาอยู่ได้
ท่านได้เชิญพวกเรามาเพื่อเห็นอัตราการที่เรา
20 ผู้คนเริ่มได้ยินสิ่งที่ผมบรรเลงออกมาเป็นเพลงจากเรื่องจริงเรื่อง
ครับ
เข้ามาสถานที่
ราวของผมก็จรไกล
ก็พอดีแบบออกมา <laughs> แต่
พอ ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา ใจขึ้นเขา ไปลุยป่าลำบากยากเย็นแค่ไหน ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด